ที่จังหวัดยะลานะครับ ที่จังหวัดยะลาครับได้มีการจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ ที่ศูนย์การเรียนรู้ TK Park ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ แผ่นดินไทยไร้สโตรก โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ส่วนราชการ และประชาชนเข้าร่วมนะครับ ภายในงานก็มีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจไทยทั้งชาติ และทรงเป็นแบบอย่างของการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกาย รวมถึงยังมีนิทรรศการโรคหลอดเลือดสมองเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนได้หันมาดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ด้วยการเดินวิ่งปั่นจักรยานด้วย
กิจกรรมดังกล่าวนะครับเป็นการรวมพลังของภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งในจังหวัดยะลา และประชาชนทั่วประเทศ ซึ่งปีนี้นะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานถ้วยรางวัลเพื่อมอบให้กับผู้ชนะเลิศด้วยนะครับ